ถุงปลูกเด้อถุงปลูก เขาไปเบิ่งในร้านเขาน่ะสิมีหลายขนาดหลายไซส์ครับ มีฮอดถุงปลูกบักนาวปลูกบักซีดาได้เป็นต้นพุ่นครับถุงใหญ่ครับ เนี่ยเขามีหลายไซส์เด้อครับเด้อเขาไปเบิ่งเด้อร้านเขาไซส์น้อยไซส์ใหญ่มีฮอดไซส์บักปลูกบักกูดบักนาวได้เป็นต้นปลูกกล้วยได้เป็นกอพุ่นครับ ถุงปลูกขนาดใหญ่ อายุการใช้งาน5 ถึง 8 ปี 5 ปีขึ้นครับ อายุการใช้งาน ผสมดินก้อนบันครับ อันนี้คือดินที่ผมหมักจากเศษอาหารจากในครัวนะครับ ในคลิปในคอนเทนต์ไปดูเอานะครับ วันนี้ผมจะมีอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ นี่ครับ เอาลงมาเป็นไปตามดูครับ ไปตามดูคลิปครับปล่องเศษอาหารแบบบูรณาการใหม่นะครับ ผมทำคลิปไว้แล้ว คลิปยาวหน่อยนะครับ เกือบ 5 นาที แต่มีคนดูเยอะมากนะครับ เนี่ยครับ นี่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 นะครับ เดี๋ยวสาธยายอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนนะเศษอาหารในครัวทิ้งลงไปที่นี่ครับ พวกเศษข้าวเศษอาหารต่างๆ เอาลงไปเสร็จปั๊บแก้วกาแฟครับ ครอบไว้ครับกันกลิ่นครับชั้นแรก ทำไมผมต้องเอาสติกเกอร์เทปสีดำติดล่ะครับ ไม่ให้มันเป็นใสครับ ถ้าเป็นใสปุ๊บเวลาไปตั้งกลางแจ้งอ่ะไก่จะเห็นครับ มองเห็นเศษอาหารครับ โอ้โห ในชุดแรกๆที่ผมทำไก่เห็นโอ้โห คุยเขี่ยต้นไม้ผมเละหมดเลย <laughs> นะครับเนี่ยผมเลยทำเป็นปล่อง อันนี้จะฝังอยู่ในดินนะครับ ส่วนนี้จะลงไปในดินให้พืชได้รากพืชเข้าดูดเนี่ยผมเจาะรูไว้แล้วนะครับ แล้วครอบที่สองครับด้านนอกก็ครอบลงไปอย่างนี้ครับนี่นะครับครอบสองชั้นนะครับ ไก่จะไม่เห็นอาหารเศษอาหารเรานะครับ แล้วก็กันกลิ่นด้วยนะครับเพราะเป็นสองชั้นนะครับเนี่ย ดูตรงนี้มีที่ล็อกครับ มีลวดมีอะไรสอดล็อกไว้ครับ ผมทำไว้สามด้านครับดูนะครับเนี่ย ทำไมต้องมาครอบซ้ำยิงครับ อ้าวนี่นี่นี่ครับดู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 ผมเจาะรูไว้ข้างๆครับ รอบๆเลยครับ นี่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 เจาะรอบๆเลย พอเราครอบปั๊บลงไปอย่างนี้หลอกอากาศครับหลอกกลิ่นหลอกความดันขึ้นมาตรงนี้ครับ ขึ้นมาตรงรูหลอกอากาศขึ้นมาครับหลุดขึ้นมาข้างบนมาติดแก้วด้านนอกครับ เนี่ยครับ เนี่ย อากาศมวลอากาศแก๊สต่างๆ ที่มันเกิดจากการหมักบดอยู่ข้างในนะครับ มันเป็นแก๊สนะ เขาเรียกว่าแก๊สไข่เน่ามีเทนมันจะขึ้นมาครับ ถ้าเราไม่มีครอบเนี่ย มันจะไม่กลิ่นส่งกลิ่นออกมา มันจะขึ้นมาออยู่ตรงนี้ครับ ตรงก้นแก้ว พอสักพักพอมันควบแน่น มันออกกันมากๆ เข้ามันโดนแสงแดดเผาความร้อนนะครับ ความร้อนจะขึ้น มันก็จะควบแน่น กลายเป็นหยดน้ำหยดลงมา ก็จะลงไปตรงรูนี่แหละครับ นี่นี่ที่ผม <laughs> เจาะหลอกไว้นะครับปั๊บโอ้โหออกแบบอย่างดีวะ <laughs> วิชาการเติบอยู่ละ <laughs> ความรู้นะเนี่ยนะหลักวิชาการ <laughs> การควบแน่นของก๊าซมีเทนหลักการจริง ๆ อันนี้ความรู้นะเนี่ยมันก็จะลงมาเป็นหยดน้ำไหลย้อนลงมาหล่อเลี้ยงพืชข้างล่างต่อไปครับ เป็นปุ๋ยแล้วนะครับ โอเคนะครับเนี่ยครับ การทำงานของปล่องเศษอาหารผมนะครับพวดหลักการของกิวิหมอต้นไม้บ่เป็นธรรมดาเด้ <laughs> แล้วจะวางยังไงเอ้าสาธิตวิธีการวางก่อนแล้วกันนะครับให้มันเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับเพื่อเวลาทุกท่านเอาไปทำไปใช้ถุงปลูกมาขนาด 25 คูณ 50 ครับถุงปลูกเอาตูดของปล่องเศษอาหารนะครับ ลงไปก่อนครับ เอาไว้ตรงกลางถุงนะครับ เนี่ยแล้วก็เติมดินรอบเลยครับอ้าว นี่คือผมสาธิตคร่าวๆเรื่องของการวางนะครับ วัสดุอุปกรณ์นี้นะครับ นี่สุดยอดมากครับนวัตกรรมนี้ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการปลูกเลยถุงมือกรงเล็บครับ ถุงมือกรงเล็บทำงานนะครับ อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยครับน่าเห็นไหมนะครับโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดถุงมือกรงเล็บ ขุดดินทำสวนผสมปุ๋ยโอ้โหนะครับสำหรับสาวๆท่านใดที่ทำเล็บมาหายห่วงครับเมื่อท่านมีถุงมือกรงเล็บนะครับท่านที่มีหัวใจในรักในการปลูกพืชปลูกผักนะครับแต่ห่วงเล็บห่วงมือแล้วกันนะครับนี่มันตะกุยได้อย่างนี้เลยนะครับตะกุยขูดโอ้โหนะครับสุดยอดเลยนะครับสมแล้วที่เป็นถุงมือกรงเล็บนะครับขุดดินทำสวนนะครับ ผมอยากรู้ไอ้คนที่มันออกแบบมาจริงๆ <laughs> เมื่อก่อนเราจะใช้ไม้สามง่ามพวกเล็กๆครับขุดจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งคือ มันไม่ค่อยเกาะสิ่งสกปรกครับมันเลือดเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยปุ๋ยชุ่มๆแบบนี้นะครับ ยังไม่ได้ติดมันเลยครับเนี่ยโอ้มันเลยทำความสะอาดง่ายครับนี่คุณลักษณะเด่นของมันเลยนะครับนี่ครับที่ผมชอบอีกอย่างนะครับคือสิ่งสกปรกไม่ได้ค่อยได้เกาะมันเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับถุงปลูกมาถุงปลูกมาอ่ะถุงปลูกมาคราวนี้ กระแทกหน่อยครับดินลงไปดินลงไปโอเค ปั๊บนี่ครับเอาลงไปอย่างนี้นะครับดูนะครับดูท่านจะได้ไปทำใช้ที่บ้านครับง่ายๆครับใส่ดินลงรอบๆนะครับ รอบๆปล่องเลยนะครับ นะครับ ขุด ใส่ให้เต็มนะครับใส่ให้เต็มนะครับเดี๋ยวจะลงหัวหอมกันแล้วครับนะ ใส่ให้เต็มรอบๆกดนิดนึงกระแทกกระแทกกระแทกนิดนึงก็ดีครับนะให้แน่นๆเลยนะ ดินปลูกประมาณ4ถุงนะครับต่อถุงปลูกขนาด25 คูณ 50ใบนี้นะครับดูได้เลยนะครับในร้านนะครับสอบถามได้ครับเขามีหลายเบอร์โอเคละโอเคละโอเคละเต็มพอดีครับวันนี้มีอะไรโชว์อีกครับนี่ไงครับปล่องอภิมหาพลังตรงกลางเนี่ยครับ ทำไงต่อครับทีนี้เดี๋ยวผมเติมเศษอาหารอยู่ด้วยครับวันนี้นะนะครับ เดี๋ยวไปเอาเศษอาหารก่อนนี่ครับนี่ครับเศษอาหารที่รวมไว้นี่คือน้ำหมักเปลือกสลดผลครับน้ำหมักเปลือกสับปะรดจะมีจุลินทรีย์น้ำหมักเปลือกสับปะรดขาวๆเนี่ยครับเนี่ยเอามาเพื่อทำอะไรครับ เศษเปลือกสับปะรดก็โดนย่อยสลายตกตะกอนนอนพื้นไปแล้วนะใช้งานได้แล้วเอามาเพื่อนี่ครับนี่ผสมคลุกเคล้าเข้ากับเศษอาหารนี่ครับเพื่อเป็นตัวช่วยย่อยสลาย ส่วนนี้คือตระกูลฝาของผมครับฝาเหลืองฝาขาวฝาแดงจุลินทรีย์ไคตินไคโตซานข้อดีคือไม่ต้องผสมขยายกับน้ำตาลอีกนะครับสามารถใช้ได้เลยครับโดยปกติเขาจะเอาไปพ่นผสมกับน้ำ24 ลิตรสะพายฉีดพ่นพืชได้เลยนะครับแต่ผมเพื่อขยายฟังก์ชันในการใช้ให้ควบคุมนะครับ ผมจะเอาจุลินทรีย์ของเขาเนี่ยมาหมักครับลงในเศษอาหารก่อนเพื่อเป็นปุ๋ยนะครับให้เกษตรกรพ่อแม่พี่น้องได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับมันจะได้ครอบคลุมในการใช้นะครับและก็ จะได้ช่วยเหลือเรื่องเศษขยะในครัวด้วยครับได้คัดแยกขยะไปในตัวด้วยครับอีกทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำหมักเปลือกสับปะรดลงไปก่อนนะครับน้ำหมักเปลือกสับปะรดลงไปตัวช่วยย่อยนะครับดับกลิ่นช่วยย่อยดับกลิ่นน้ำหมักเปลือกสับปะรด ผมหมักเองทำเองมีคลิปมีการสอนไว้อยู่นะครับเข้าไป search ดูในแว่นขยายนะครับดูครับการทำน้ำหมักเปลือกสับปะรดแล้วก็จุลินทรีย์พลังผักขาวครับ น้ำดำๆ <laughs> นะครับไคโตซานเข้มข้นมากครับผมก็เทลงไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วทีนี้ก็ทำไงต่อครับทีนี้คนครับคนคนคนคลุกเคล้าให้เข้ากับเศษอาหารนะครับ น้ำหมักเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จุลินทรีย์ฝรั่งฝักขาวมีเปลือกไข่กระเฉาะให้ ยีให้แตกครับเปลือกไข่เป็นแคลเซียมอย่างดีครับเปลือกไข่หมักเรียบร้อย กิวิหมอต้นไม้โชว์ขนาดเลยเหมือน <laughs> เต็มสติงเลยครับจัดไป เติบเข้ามาใกล้ๆหน่อยนี่นะครับนี่ ทีนี้เราก็เติมเศษอาหารที่คลุกเคล้าเข้ากับจุลินทรีย์แล้วจนเอเล่แบบนี้ครับมันอ้วกมาโอ้ยจะมันคือหักมา <laughs> เอาลงไปอย่างนี้นะครับ เอา ไม่เข้าใจอะไรก็ถามไถ่ทักทายมาในคอมเมนต์ในคลิปก็ได้นะครับหรือเข้าไปที่ช่องสีเขียวผมก็ได้นะครับไปพูดคุยกันเติมลงให้เต็มเลยนะครับเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มเปี้ยเลยครับเต็มเปี้ยเลยอุปกรณ์ต่อไปครับ ฝาสองชั้นครับผมชั้นที่หนึ่งยัดลงไปแบบนี้แหละครับ กดให้แน่นครับกดให้แน่นกดให้แน่นนะครับ ชั้นที่หนึ่งแน่นหนาเลยครับผม ชั้นที่สองครอบซ้ำลงไปปั๊บดูนะครับ ให้รูที่จะล็อกตรงกันนะครับเพื่อเราจะใช้ไม้ลูกชิ้นก็ได้ครับไม้ลูกชิ้นเสียบล็อกลงไปนะครับสามด้านก็แน่นแล้วนะครับเห็นไหมครับ ผมให้ดูคร่าวๆนะครับผม นี่คือปล่องปุ๋ยอภิมหาพลังนะครับกันกลิ่นสองชั้นและก็ช่วยทำ ควบแน่นนะครับเพื่อให้ก๊าซเมเทนเนี่ยก๊าซไข่เน่าเนี่ย ก๊าซที่เป็นกลิ่นในช่วงที่เขาหมักบดเนี่ยควบแน่นแล้วก็หยดลงไปเป็นน้ำลงไปชโลมลงไปแล้วเพื่อจะได้นำไปใช้ได้ครับไปทำตามนะครับเอ้าหัวหอมมาคราวนี้หัวหอมมานะครับ ปลูกกันเลยปลูกกันเลย ตัดจอมตัดใบจอมออกนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเผื่อเขาจะได้ขึ้นมาเป็นกอหั่นให้ดูเลยครับ เนี่ยครับตัดไปออกนะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับเราดูรากตรงไหนที่มัน พร้อมที่จะเจริญเติบโตนะครับนี่ครับรากออกแล้วนะครับ วันนี้สาธิตการทำถุงปลูกผักไว้กินในช่วงฤดูหนาวหน้าหนาวมาเยือนแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เริ่มปลูกกันเลยนะครับ อุปกรณ์แทงรูก็ไปถุงมือนิ้วมือกรงเล็บนี่แหละ <laughs> มันพอดีกับหัวหอมผมเลยนะครับไปถุงมือกรงเล็บ <laughs> ปักลงดินไปเลยครับเนี่ยปักปุ๊บยัดปั๊บเลยครับ อยู่กับถุงปลูกอยู่กับถุงมือกรงเล็บก่อนนะครับช่วงนี้ผมก็จะปลูกถี่หน่อยนะครับจุดประสงค์คือต้องการทานใบครับนะปลูกไว้กินใบ โอเคโอเคเสร็จสับเรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อย ยกไปไว้บริเวณสวนด้านข้างเลยนะครับแดดมาแล้วแดดมาแล้วนะครับ ยกไป นะครับเอ้านี่หัวหอมยังเหลือนะครับส่วนที่รากยังไม่ออกนะครับก็ ห่อผ้าขนหนูไว้ต่อครับนะเนี่ยครับห่อเลยห่อเลยนะครับแล้วก็นำไปชุบน้ำให้ชุ่ม เพื่อเร่งรากเร่งอะไรเขาให้ออกเหมือนเดิมครับ คราวหน้าก็จะได้มาปลูกกันต่อครับ หน้าหนาวมาแล้วผมก็จะมาชวนปลูกผักแบบนี้นะครับชวนทุกท่านปลูกผัก ปลูกไว้รับทานเองนะครับนะเพื่อ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ และก็ จะได้ช่วยเหลือสังคมในด้านของอะไรล่ะครับ การคัดแยกขยะใน